เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า น่ากินไหมนะคะ อบประมาณ สิบสามถึงสิบห้า นาทีนะคะ นะคะ ความร้อนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาในเตาอบของเรานะ ไม่ต้องทอดเลยนะคะ อบเอาเลยนะ ถือว่าเป็น เป็นการดำเนินชีวิตที่เรียบง่าย แล้วก็ง่ายยิ่งขึ้นสำหรับแม่บ้านนะ ซื้อเป็นถุงมาที่เขาแช่แข็งมานะ เรา เราไม่อยากทำ หรือไม่บางท่านที่ทำไม่เป็นก็ซื้อแบบนี้มาเลย ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ น่ากินเนาะ แบบนี้นะคะ เหมือนอารมณ์ไข่เต่าบ้านเราเลยเนาะ ไข่หงไข่เต่าบ้านเราที่เป็นก้อนโตๆ คือเราไม่ต้องทำก็ได้นะคะ ซื้อเป็นถุงมาสำเร็จเลย ที่เมืองนอกก็มีนะจ๊ะ ข้างในก็จะเป็นอารมณ์เดี๋ยวนะ เดี๋ยวฉีกให้ดูนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นมันฝรั่งนะคะ ก็ไม่ใช่เป็น เป็นมันเหมือนบ้านเราเนาะ เป็นมันฝรั่งแทนนะ ยังร้อนๆอยู่เลย น้ำลายไหล อืม อร่อย ก็เป็นอารมณ์รสชาติ ไม่ได้หวานนะ ด้วยความที่เขาทำเป็นมันธรรมดา นะคะ เป็นมันเฉยๆ แล้วก็จะโรย เคลือบงาข้างนอกใช่ไหมคะ ข้างในก็จะเป็นแป้งอย่างนี้นะ ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อมันฝรั่ง เขาเห็นไหมคะ เหลืองๆ มันฝรั่งนะคะ นี่นะ ร้อน นะคะ แต่จะไม่มีรสหวาน แต่ถ้าค่าเป็นไข่ขนมไข่ของบ้านเรามันจะเป็นหวานๆใช่ไหม เป็นรสไข่มันหวาน แต่ที่นี่เขาจะไม่หวานนะ เขาจะทำเป็นรสมันฝรั่งเลย ทำเป็นของทานเล่นได้เลยสบายๆเลยนะคะ นี่แบบนี้นะคะ ง่ายด้วย มีงานลงงานเลี้ยง มีเพื่อนมาเยี่ยมบ้านอะไรนู่นนี่นั่น ทำได้ง่ายๆนะคะ อบแป๊บเดียวได้กินแล้วทานขนมทานเล่นนะคะ แต่แค่ไม่มีน้ำตาลเท่านั้นเอง ไม่หวานเฉยๆ คือเขาไม่ได้เคลือบไม่ได้ทำให้มันไม่ให้แป้งมันหวานๆเหมือนของบ้านเรานะคะ คิดว่าถ้าใครอยากได้หวานๆก็ไปจิ้ม นูเทลล่าก็น่าจะได้นะคะ จิ้มน้ำผึ้งน้ำผึ้ง ราดนู่นนี่นั่นอะไรก็ได้ถ้าใครอยากเข้าหวานๆ ตัวว่าแบบนี้กำลังดีเลยนะคะ ไม่หวานเลย ทานเล่นๆเพลินๆนะคะ แบบนี้ ดูหนังดูหนังพบปะกับเพื่อนปาต้งปาร์ตี้นะคะ เห็นไหมคะ ได้ตั้งเยอะเลย ถุงที่โอซื้อรู้สึกจะ สามยูโรเก้าสิบเก้าหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แต่คือไม่แพง ตอนที่โอซื้อรู้ว่ามันแพง มัน มันไม่แพงนะคะ น่า น่า ไม่แน่ใจว่า สองยูโรเก้าสิบเก้า หรือว่า สามยูโรเก้าสิบเก้า เนี่ย ถือว่าราคาไม่แพงนะ แล้วเราก็ได้แบบได้มาเยอะแบบนี้เลยนะคะ อร่อย ไม่ต้องทำเลยนะ ใครที่มีเวลาก็ทำกลิ้งแป้งทำไปนู่นนี่นั่นปั้นโอเคแหละมันมันจะไม่สู้ที่เราทำเองอยู่แล้วแหละนะ แต่ก็นี่ก็คือแบบทำให้ชีวิตเราง่ายมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาด้วยเหมาะสำหรับชีวิตของแม่บ้านทันสมัยแม่บ้านรุ่นใหม่ของคุณที่อาศัยอยู่ต่างแดนละกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทานนะคะขออนุญาตทานให้เสร็จก่อนนะคงไม่แน่ใจว่าจะทานหมดไหมเดี๋ยวไว้กินในหลายวันนะก็คืออุ่นถ้าเผื่อมันเริ่มเย็นแล้วก็สามารถอุ่นไมโครเวฟได้ทานได้สบายๆเลยนะจ๊ะขออนุญาตทานก่อนนะขอบคุณมากมายที่มาทานขนม ไข่หงส์ด้วยกัน <laughs> ขอบคุณมากมายนะคะอร่อยอร่อยมากๆเลยขอบคุณที่รับชมนะคะลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ขนมก่อนนะคะ อร่อย บ๊ายบายค่ะ